สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ จากช่อง Imsuk Family นะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ของของเรามาอีกแล้วนะครับ จากอุบลนะครับ จากอุบล เรามาเปิดดูกันนะครับ ว่าเป็นอะไรกันนะครับ เรามาเปิดดูกันเลย นะครับ เรามาชมกันนะครับ ตอนนี้เรามาเปิดกล่องกันนะครับ ตอนนี้เรามาเปิดกล่องแล้วนะครับ นี่นะครับ มะม่วงอกร่องนะครับ จากอุบลนะครับ อันนี้ จากแม่ปังนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แม่ปังฝากติดตามทางนี้นะครับ แม่ปังยี่หอมนะครับ วิถีไทยอีสานนะครับ เราฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ ฝากไปกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณแม่ปังเราด้วยนะครับ ก็ ส่ง อกร่องนะครับ จากอุบลมาให้นะครับ แล้วก็นี่นะครับก็คือ อิ่มสุข Family ครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ฝากติดตามนะครับ ขอขอบคุณทุกช่องนะครับ ก็คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตาม แม่ปังยี่หอมวิถีไทยอีสานด้วยนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ